สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จันทบุรีนะคะ วันนี้เขามาสอนเราเรื่องการ
การตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
ดูสิคะว่าเราสวยงามขนาดไหน อย่างน้อยนะคะป๋องเนี่ยคิดไว้แล้วว่าเราอะจะเอาไปแบบ ปะ
ประกอบอาชีพได้
ประเปลี่ยนซิปอ่าเนี่ยนะคะในการที่จะรับจ้างเป็น
เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว
อ่า ใช่ค่ะ จากที่เรามีรายได้ประจำอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นรายได้เสริมสถาบันเขาสอนในเรื่องของการตัดเสื้อผ้าแล้วยังมีอะไรนะ หมวก
หมวก
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่เขาสามารถเอาไปต่อยอด เย็บหมวกขาย
ทำหมวกขาย
มีออเดอร์สั่งมาแล้วอ่ะ
ได้เงินแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนั่นเลยเป็นแบบสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ สถาบัน
พัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง จันทบุรีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับกลุ่มของเรานะคะ เราจะนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในการทำมาหากินในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางอุไรพันธ์ชัยรัตนศิลป์นะคะ ได้มาอบรมตัดเย็บก็ดีนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาสอนมัดหมี่ทีแรกแล้วทีนี้ ต่อมาก็ก็ทำทำแล้วก็ไปขายได้ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะท่านผอ.ก็เลยอยากให้เราตัดเย็บเพิ่มเติม พี่ก็ได้มาเรียน ดีค่ะดีดีมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่ง เราได้ความรู้สองเราได้ความสามัคคีในหมู่ชุมชนด้วยอาจารย์ก็น่ารัก
สวัสดีค่ะดิฉันนางจงดีอุทัยเลี้ยงนะคะสมาชิกกลุ่มผ้าทอมือบ้านคลองบอนค่ะย้อมสีธรรมชาตินะคะ หลังจากเราได้ฝึกอบรมตัดเย็บจากพัฒนาฝีมือแรงงานสามสิบสองจันทบุรีนะคะ เราได้มีออเดอร์กระเป๋าค่ะ จำนวนสองร้อยห้าสิบใบเป็นราคา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะก็ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะพัฒนา ฝีมือให้ได้ทั้งออเดอร์แล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างที่ท่านอาจารย์วิทยากรมาสอนให้นะคะ เราจะสู้ๆต่อไปค่ะ ให้สำเร็จ
มีความภาคภูมิใจในผลงานค่ะ ความรู้ที่ได้ก็คือสามารถไปซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ แล้วก็ตัดเย็บเสื้ออย่างเสื้อที่ใส่นี่ก็จากผลงานที่เรียนนะคะ แล้วก็ถุงย่ามถุงย่ามนี่ก็เรียนอาจารย์สอนให้เย็บอะค่ะ ผลงานชิ้นแรกก็ได้เย็บถุงย่าม แล้วก็ได้เสื้อค่ะถ้าคิดว่าความรู้ที่ได้เนี่ยจะนำไป ซ่อมแซมเสื้อผ้า
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เรียนอันนี้ ได้ได้นำประโยชน์ที่ได้เรียนคราวนี้ไปใช้เป็นประโยชน์มากมายเป็นการลดรายจ่าย แทนที่ว่าบางวันเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเอากางเกงไปให้เขาตัดขาเนี่ย สี่สิบห้าสิบบาทนะคะถ้าเราทำได้เองเราก็จะลดรายจ่ายตรงนี้นะคะ
การทำผมสมัยนี้มันต้องควบคู่ทั้งหญิงทั้งชายเนาะเพราะว่าลูกค้าเราส่วนมากเป็นผู้หญิงพื้นฐานเลยเป็นผู้หญิงแล้วเขามีบุตรหลานที่เป็นผู้ชายแล้วลูกค้าหลายๆท่านถามมาว่ามีตัดผมชายไหม ซึ่งเขาก็เล็งเห็นว่ามันควรที่จะมีการตัดผมชายด้วยก็เลยเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นพื้นฐานเลยว่าการตัดผมชายเป็นยังไงทำให้เรา นำไปใช้ได้จริงแล้วหลังจากนี้คือเราไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมจากการตัดผมหญิงเป็นชายเพิ่มมาอีกได้
ที่ว่าเรามาเรียนเรียนล้างแอร์ซ่อมแอร์ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มาสอนวิชาชีพให้กับเราชุมชนหมู่บ้านมั่นคงท่าช้างเจริญยั่งยืนให้มีความรู้และก็จะได้ฝึกฝนวิชานี้ต่อไปขอบคุณครับ